มันยังไม่จบหรอก ไม่ใกล้เลยด้วย เรายังเหลือการแข่งขันอีกหลายเกมแต่การที่เราเก็บแต้มในบ้านได้มันให้โอกาสกับเรา ทีมต่างๆเขาก็พัฒนาฟอร์มขึ้นพวกเราจะสู้และพร้อมรับมือทุกอย่าง การแข่งขันที่ดุเดือดมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้น สำหรับเกมที่จะไปเยือนอุทัยในวันอาทิตย์นี้นะครับซึ่งก็เป็นเกมที่3นะครับที่เราจะได้เจอกับ เขาซึ่งนัดแรกที่ผ่านมาในบ้านเราก็แพ้เขาแบบเจ็บใจพอสมควรนะหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสในเกม FA ครับซึ่งกว่าจะชนะเขาได้ในบ้านก็ใช้เวลาเกือบ120 นาทีนะครับแล้วเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เราจะต้องไปเยือนเขาด้วยสถานการณ์ทางอุทัยก็ไม่ค่อยจะดีนักกับผลการแข่งขันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราอาจจะรู้เขารู้เรานะครับแต่ว่านัดนี้มันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าสถานการณ์เขาก็อย่างที่ทราบกันว่าหลังชนฝาแล้วเราเล่นในบ้านเขาด้วยแต่ว่าแน่นอนเราก็ต้องการทำตามเป้าหมายของเรานะครับ เราจะใส่เต็มที่ ทุกอย่างที่มีแน่นอนครับ ถ้าพูดถึงผู้เล่นอุทัยนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วเขาเป็นจุดขายของผู้เล่น ลูกครึ่งนะครับซึ่งก็มาช่วยยกระดับทีมได้พอสมควรนะครับแล้วก็ ผู้เล่นต่างชาติที่ เสริมเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นผู้เล่นที่มีความอันตรายเหมือนกันนะครับแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวโดยเฉพาะ ผู้เล่นไทยนะครับที่ติดทีมชาติฝีเท้าดีนะครับก็จะเป็นตัวพลิกเกมของทีมนะครับซึ่งตรงนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าคุณภาพของผู้เล่นเขานะครับอันตรายยังไงนะครับแต่ว่าเราก็จะพยายามเล่นด้วยความรัดกุมนะครับแล้วก็ปรับแท็กติกนะครับให้ข้อผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเราเจอเขานัดนี้เป็นนัดที่3เราก็พยายาม ศึกษาข้อมูลของคู่แข่งนะครับเพื่อ เอาผลการแข่งขันกลับมาบ้านเราให้ได้ครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนะครับก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็ค่อนข้าง full team นะครับแต่ว่าโชคดีหน่อยนะที่เราได้มีเวลาพักพอสมควรเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ เหนื่อยเหมือนกันนะในการจัดตัวผู้เล่นแต่ก็คิดว่าไปครั้งนี้ครับก็คงเลือกตัวผู้เล่นที่พร้อมที่สุดสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ตอบโจทย์กับแท็กติกที่เราจะไปเล่นกับเขาครับ ไปครับไปลุยกัน